อ้าวพร้อมพร้อมพร้อมทั้งหลังพุ่น ยุกยิกยุกยิกอยู่เนี่ยหม้อหนึ่งน่ะเบิ่งเอาแน่น่ะ ครู่ใดอยู่ใกล้ๆ อากาศแห้งหนาวแห้งเปลี่ยนกับพากันเบิ่งเนี่ย เมื่อคืนมันลดลงหลาย คนเป็นไข้เป็นหนาวนำ สิ่งรบเร้าภายนอกมันก็มี จากธรรมชาติเนี่ยจากคนเนี่ย สิ่งรบกวนสิ่งเหนี่ยวรั้งเฮา คนสร้างขึ้นเองเนี่ยธรรมชาติสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นผลกระทบเข้ามาหาเฮาได้เบิดซุอย่าง เป็นภัยธรรมชาติเกิดขึ้นเป็นภัยของมนุษย์ เป็นภัยของสังคมขึ้นมา ไหลกันเวียนกันขึ้นมา คนที่บ่เข้มแข็งคนที่อ่อนแอคนที่ บ่มีภูมิคุ้มกันที่ดีก็อยู่ยากอยู่ลำบาก คันภัยธรรมชาติภัยลมไฟภัยอัน ฝนมาสิก็ ภูมิคุ้มกันบ่ดีก็เป็นหวัดเป็นไอได้ง่าย คันภัยทางอัน สังคมมา ถูกมาต้อง ก็เป็นไปได้หลายอย่างหลายแนวเป็นข่าวข่าวส่วนมากเขาก็นำเสนอแต่ข่าวสังคม สังคมที่มัน บ่ดีเอามาให้เบิ่งเป็นอุทาหรณ์เป็น อ่า แนวสอนใจเจ้าของได้ ข่าวสังคมแนวบ่ดี บางสองสามมื้อก็ยังมีข่าวอันหมิ่นในหลวง ผู้หญิงเพชรบูรณ์เอารูปในหลวงไปแล้วไปด่าเขียนด่าจังซั่นจังซี่ สมัครเอาลงใน เฟซบุ๊ก เขียนด่าเขาเขียนด่าในหลวง อันนี้ก็เป็นภัยสังคมชนิดหนึ่ง เขาจับได้ก็ว่า อ่าหมู่เอาไป ลงชื่อเจ้าของไปเขียนชื่อเจ้าของลงไปโพสต์ด่า พอถูกจับมามันสิขึ้นศาลทหาร ช่วงนี้มันอยู่ในกฎอัยการศึก นั่งนี่ดีแจ็คนั่งนี่ดีมันเป็นอีหยังก่อนนะ เขาบ่ได้อุทธรณ์บ่ได้อีหยังเขาให้ตัดสินผิดก็จำคุกโลด คงมาตราหมวดพระมหากษัตริย์ไว้ หนึ่งร้อยสิบสอง อันนี้ก็เป็นภัยทางสังคม ภัยอันหนึ่งก็คือเกิดจากความรู้บ่เท่าทัน ทางเฮาก็เป็นย่านแต่เขาบ่มักหลายก็เอา password เอา เฟซบุ๊กเจ้าของให้เขาเล่น ให้เขาเช็คเพื่อความไว้ใจกันจังซั่นจั่งซี้เล่นของกัน เขาสิบ่มักเจ้าของก็ให้เขาเล่นให้เขาหยัง เอาไปเฮ็ดเทื่อเดียวเท่านั้นแหละลงด่า หมิ่นพระบรมเดชานุภาพเทื่อเดียวเท่านั้นแหละ จักตำรวจจัก ทหารพระรัฐธรรมนูญน่ะสิแห่มาหา อันนี้ก็อย่าสุไปไว้ใจ จักแม่นไผไว้เฮาก็พ้อกันสองสามมื้อนึงก็สิ มักเขาหลายมอบกายถวายชีวิตให้แล้ว นี่เด้อพาสเวิร์ดข่อยคันบ่เชื่อใจข่อยเบอร์โทรข่อยก็ นี่ก็เป็นภัยบางอย่างร้ายแรงมาสู่เจ้าของได้ เรื่องสังคมเทคโนโลยีมันบวกใส่กันบัดนี้ มันบ่แม่นสังคมซื่อๆ คันเฮาบ่รู้เท่าทันมันบ่มีความรู้เท่า รู้ทันพร้อม มันก็ยาก เบิ่งหมอนั่นแหน่หมอแจ็คนั่นเป็นหยังทางหลังนั่น ให้มานั่งทางหน้าบ่ทางเทิงโต๊ะพี้บ่ อย่าให้เว้าดูหลาย คันบ่อยู่นี่ก็บ่ได้เว้าดูก็ง่าย คันเว้าดูหลายมันก็บ่อยากเว้า คันให้ไปทางอื่นก็สบายบ่ได้เว้านี่คือการแก้ปัญหา ง่ายๆแบบง่ายๆ คันบ่มีก็บ่ได้เว้า อย่าให้ได้เว้าดู เสียเวลานำผู้เดียว นำนั่นนำนี่ก็เป็นไป คันสังคมเขาบ่ต้องการมันก็คือขยะสังคมต่อไป นี่คือคือเรื่องของสังคมภัยทางสังคมต่อเข้ามาหาเจ้าของ ภูมิคุ้มกันที่ดีก็คือการรู้เท่ารู้ทันการระแวดระวังไว้นี่ล่ะการ คิดให้รอบคอบการคิดการพิจารณาหาเหตุหาผลนี่ล่ะเป็นภูมิคุ้มกันเจ้าของไว้ ภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ก็เอาหยังละมาหักห้ามเอาขอขอธรรมะเอาแนวนั้นแนวนี้ มาเป็นข้ออ้าง ข้อเทียบเคียงข้อหาเบิ่ง ไว้ซ้ำเจ้าของนี่มันพอซ้ำใดเหมาะบ่กาลเทศะเฮาถูกตรงบ่ การก็คือเรื่องเวลา เรื่องวัยเรื่องอายุซ้ำเฮาเนี่ย เวลาซ้ำเฮาเกิดมาซ้ำเฮานี่สมควรสิเฮ็ดอิหยังในวัยเนี่ย สมควรสิแล่นหาผัวหาเมียไปสมควรสิ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วไปซั่น ต้องเอามาเทียบเคียงเอาความเหมาะสมเรื่องกาลเทศะเรื่อง คุณธรรมเข้ามาจับมาเป็นภูมิคุ้มกัน สิ่งที่ควรสิหาใฝ่หาคืออิหยัง คือความรู้ความ อ่านให้ เมื่อเด็กให้เรียน ยังใหญ่ขึ้นให้หาศีลนั่นหาทรัพย์หาสินนั่น ตอนเด็กให้หาวิชา โตมาให้หาทรัพย์สินค่อยหาเงินหาของมาใช้ ตั้งเนื้อตั้งตัวสร้างครอบสร้างครัว ให้มันวิชามันแน่นซะก่อนเพื่อสิได้อยู่ในสังคมขึ้นไปได้ วิชาความรู้ความนี้ก็ถือแต่เขาหลอกกูเรื่อย นี่รู้ให้เขารู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกเนี่ย ส่วนมากที่เต็มใจให้หลอกนะเขาหลอกก็บ่บ่ว่าหยังก็เต็มใจให้หลอก ไปเรื่อยๆสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นไปอย่าให้มันเป็นอย่าให้มันเห็นอยู่ในโรงเรียนเฮาอย่ามันเกิด หันไปเป็นข่าวอยู่หม่องอื่น เฮามีภูมิคุ้มกันที่ดี ทั้งร่างกาย ด้านสังคมด้านจิตใจ ด้านความเป็นอยู่นี่แหละสังคมมันหลายแนวกระแสสังคม วิชาสังคมเป็นวิชาที่กว้างหลาย เรียนปานใดก็บ่จบคันบ่รู้จัก คิด หลักการคิดเข้าไปนำแล้วไปบ่เป็นละ พากันคิดหลายๆคิดอ่านหลายๆ ใคร่ครวญหลายๆหาเหตุหาผลหลายๆอย่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่อย่าเอาความหลงเจ้าของเป็นใหญ่ เบิ่งตัวอย่าง บ่ดีก็น้อมเข้ามาหาเจ้าของมันสิเป็นจั่งใดมันสิบ่ดี คันเกิดกับเจ้าของสิเป็นจั่งใด เบิ่งตัวอย่างที่ดีก็น้อมมาหาเจ้าของถ้าเจ้าของเฮ็ดส่ำดีส่ำนี้สิเฮ็ดได้บ่ เขาก็คือเฮ็ดได้เขาก็คนคือกันเอามาสอนเจ้าของ นี่ก็ สร้างความเจริญสร้างอิหยังเข้าไปเห็นบ่น้อง มาโรงเรียนก็สรุปเนื้อหามาก่อนส่ง เรียนเตรียมตัวมาก่อนบ่ทันได้สอนแต่มันก็สรุปมาก่อน เตรียมพร้อมมาก่อนนี่ ก็เป็นแนวดีเอามาเฮ็ดไว้บ่ต้องอยากอายน้องดอกเฮ็ดโลด อ่านเนื้อหาทบทวน บทเรียนเก่าแล้วก็เตรียมเนื้อหาใหม่มาเพื่อสิมาเข้าเรียนอีก เป็นแนวดีควรสิเอามาเฮ็ดไว้เบิ่งเอา พัฒนาเจ้าของขึ้นเฮ็ดได้หลายอย่างผู้ลางคนอาจสิบ่เฮ็ดแบบนี้ก็ได้เฮ็ดได้หลายอย่าง หาข้อสอบหาหยังอยู่ทางนอกมาทบทวนมาเฮ็ดมาฝึกซ้อมฝึกฝน เห็นบ่บัวขาวชกได้ตลอดรายการเพราะมันขยันฝึก ฝึกซ้อมอยู่ตลอดฝึกซ้อมฝึกปือฝีมือ คันสิลุ่มๆดอนๆนำ ลอกเข้าไปมือหนึ่งพอได้ส่งงานนี่ชีวิตก็ลุ่มๆดอนๆ พอสบายน้ำบ่ตาย ไปไสก็บ่ได้จังซี่ล่ะ อยู่ก็ก้อยกักกักกูนี่แหละขอเงินแม่ขอเงินพ่ออยู่นี่ล่ะ เฮาพากันหา ทางหาแสวงหาความรู้ หลายๆอย่างให้มันเกิดขึ้น สร้างภูมิคุ้มกันให้เจ้าของนี่นะอย่างดีก็คือความรู้วิชาความรู้ เอาเข้าห้อง